กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมช่อง MR Minari TV นะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เพื่อเป็นตำนานกับกระถุยไม่ใช่ มาตำนานอะไรทำให้เพี้ยนไปหมด ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผม และผมจะมาแต่งตัวไก่ เพื่อที่จะลงไปไล่คิวกันในเกม และผมก็จะเล่นทนายถุยสไนทั้งเกมนะครับผม จะเป็นยังไง จะยิงคนได้หรือเปล่าไปดูครับ และตอนนี้ผมก็มาอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับผมทางเดิม เครื่องเดิม และไม่รู้จะลงไหน น่าจะเป็นที่เดิมนะครับ คือโรงสีนี่เอง จังหวะนี้ก็คงต้องสลิงแล้วแหละ สลิงก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าตอนนี้ มีกี่ตี้วะ <coughs> สเลดติดคอ รู้สึกจะมีตัวหนึ่งก็ตามผมมา ไม่ถึงว่ะเฮ้ย ตอนนี้ยังไม่เห็นตี้เลยนะฮะ เฮ้ยมีคนว่ะ มีคนตามมาคนนึงว่ะ ปืนพก ไอ้วอ เจริญ เจริญ เป๋าหนึ่ง เฮ้ย คา มา คามา ตอนนี้ก็ต้องคาแล้วแหละ อุ้ย อะไรวะ ไป เราไปลงสีกัน แล้วตอนนี้ผมก็อยู่โรงสีแล้ว ซึ่งหาคาก็ไม่เจอ อ่ะ เจอแล้วหนึ่งกระบอก เฮ้ย เอาเรื่อง ตอนนี้เอาเรื่อง <coughs> เจออีกหนึ่ง โอ้โห แม่งพอเจอก็เจอลวด แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้กระสุน อย่างน้อยก็ได้กระสุน เหมือนจะเจออีกหนึ่งกระบอก โอ้โห ถ้าซื้อสี่กระบอกนะนี่ถือแล้วนะ จัดไป จัดไป 46 นัด ตอนนี้ก็น่าจะของพร้อมแล้วล่ะ
Okay.
36 คน เจออีกหนึ่ง มันจะเยอะอะไรขนาดนี้ ไปไป นี่ผมไม่เคยเล่นคาคู่เลยนะ เพราะแบบ
Nope.
ยังไงมันเปลี่ยนกระสุนช้ามาก ส่วนมากจะเล่นเป็นบาเลต AW
Okay.
วันนี้จะมาเล่นคาให้ดู แล้วแต่งตัวไก่ด้วยนะ ทีมไม่รู้จะเก็บโอ้ยเชี่ยคนโอ้เกือบตาย มาเป็น ไม่โดนไม่โอ้โห โดนไปนัดหนึ่ง โดนเฮ้ยบ้านโดน ตายเป็นไงล่ะมึง เอาเรื่องอยู่นะคาเนี่ยแต่ damage มันน้อยฮะ เข้าทีละ50 60ประมาณ4นัดตาย
Okay.
คนไปในหมดวันเนี้ย ผมวิ่งมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอคนเลยนะตั้งแต่เดี๋ยวมีคนยิงตูดมีคนยิงตูด เจอแล้วบ้านแอล1ไป2นัดไม่ตาย เฮ้ยเกินถูกเกิน เปลี่ยนกระสุนแป๊บ
Okay.
เปลี่ยนอย่างนานบอกเลยคาเปลี่ยนอย่างนาน โอ้ยมันลงว่ะมันลงว่ะมันเอาว่ะ เอาว่ะ
Nope.
เล็งนานไม่โดนด้วยเฮ้ย มันเอาว่ะมาโดนไป1มาสิครับก็มาดิครับ ผมว่าผมต้องไปชาร์จแล้วอ่ะ
Okay.
วงมาแล้ว เดี๋ยวจะเสียเปรียบ โอ้ย เฮ้ยออกมาสิเว้ยเฮ้ยกูสไนนะโดนไป เป็นไงล่ะมึง ห้าวห้าว ห้าวจัดห้าวจัด หาคนต่อตอนนี้ก็2
Okay.
คิวแล้วฮะ ตอนนี้ผมเสียวโดนแบนมากเลยสมมติว่าเรายิงเยอะๆใช่ป่ะแล้วแต่งตัวไก่เนี่ยถ้าเขา report เราเนี่ยเราจะโดนแบนบอกว่า
No.
คงไม่เนาะ ไม่พูดมันโหดแต่กู ที่จริงก็ไก่เหมือนกันนี่แหละ น้องกลัวลมดีมากร้องเพลงด้วย เหลือ21คนแล้วเหมือนเจอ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 เรียบร้อย หาไม่เจอหาไม่เจอ4นัด4นัดหลับบอกเลย airdrop ขอเจอ AW หน่อยแล้วกัน ขอเจอ AW หน่อยแล้วกันแม่งไม่เจอคนเลย ไม่มีนึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีเหรอ จากไหนวะ มันเก็บเสียงด้วยมาจากข้างหลังหรือเปล่าวะ เฮ้ยอยู่ไหนมันหอคอยไม่มีนะเมื่อกี้อ๋อเจอแล้วกูเจอแล้วเจอแล้วเจอมึงเจอองดูไม่ตาย โอ้ ถึงป่าวะ ไม่ใกล้เคียงเลยเอ้ย ก็มาดิเอ้ยมีรถมามีรถมาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ โอ้โห ไม่ใส่หมวกกันน็อกอะดิ บอกแล้วใส่หมวกกันน็อกไม่ยอมใส่ เฮ้ยเดี๋ยวหลังไอ้วอตายว่ะมันโดนใครยิงวะน่าจะหอคอยน่าจะมันป้อมมีชาร์จ โป้ง ปืนยิงไม่ออกแม่เอ้ย แป๊บแป๊บชักแป๊บ โอ้ยกระตุกกระตุก ไม่โผล่อยู่นี่เราจะเสียเปรียบเหรอ ผมต้องวิ่ง ริมสะพานแล้วล่ะ มันไม่โผล่อะ ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่รอแล้ว เดี๋ยววงมา
Okay.
ไม่ได้หนีนะก็เรียกถอยไปตั้งหลัก เรียกถอยตั้งหลักถอยตั้งหลัก จังหวะนี้มันออกมาหรือเปล่าจะออกมาหรือเปล่า มันยังอยู่มันไม่ออก จะเข็มรอวงไงวะ อยู่ได้อยู่ไปวงมาแล้วเว้ย โอ้โหข้างหน้ามีทั้งสองศพเหมือนปะทะกันเมื่อกี้ มันไม่ออกอยู่นิ่งๆดิเฮ้ย ไม่อยากเสียเวลากับมันนะมันเข็มว่ะ อุ้ยโอ้ยใครยิงกูวะ บนเขาแหม่ ปล่อยมันบนเขา เอาข้างล่างก่อนโป้งโป้งโป้งเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง5 คิวแล้วครับ5 คิวอีกมี โป้งโป้งโป้งเรียบร้อยอีกหนึ่ง6 คิวเหลือ11ตัวโป้งอีกตัวหนึ่ง มันต่อแถวกันมาเลยเว้ย ไม่ตายว่ะ ปืนยิงไม่ออกมันโดนกระทะอีกกระทะวัดไหนวะเฮ้ย จะเหลือตัวข้างล่างอีกตัวนึงไงตัวที่อยู่บนป้อมเมื่อกี้ ออกมายังวะ มันมาแล้วมันมา ปืนยิงไม่ออกไอ้เหี้ยโดนไปสองนัด ตายหมอกนะมึงตายหมอกนะมึง ไม่ออกเว้ย อยู่นอกหมอกเปล่าวะน่ะ แล้วไม่ตายเหรอวะมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว ถึกจากถึกจาก มันหนีเฮ้ยผมก็ถือสไนไม่อยากชาร์จว่ะ ย้อยไปลูก ยิงอะไรเงี้ยเผื่อโดน เฮ้ยมึงดูแต่งตัวไก่นี่มึงชาร์จเถอะกูเล่นไม่เก่ง มาชาร์จกูเหอะเฮ้ย เหลือ10เหลือ10ที่หนึ่งต้องมาที่หนึ่งต้องมา
Okay.
ข้างบนน่าจะมีในแถวบ้านสลิงเนี่ย มีแบบตัวมีตัวนึงไอ้ ข้างล่างแม่งให้มันแห้งตายอย่างนั้นแหละมันคงไม่มาแล้วยังไม่รู้หนีไปไหน จังหวะนี้อยู่ไหนวะมันไปไหนแล้ววะ กลายเป็นศพแล้ว อันนี้น่าจะศพตัวที่ผมยิงเมื่อกี้ที่ติดกระทะ โอ้โห ไอ้สเปรย์แม่งจะเก็บมาอะไรตั้งเยอะแยะวะ ตั้งสามันสัตว์ที่ไปพ่นสีวัดเนี่ยวะนะ เหลือ8เหลือ8ไอ้ตัวข้างล่างน่าจะแห้งตายแล้วไม่ต้องรอมาแล้ว โอ้ชิบหายเหลือ12นัดเพิ่งเห็น12นัด8ตัว ตัวละ4นัดโอ้ ไม่น่ารอด นี่ข้างหน้ายิงกันวะข้างหน้ายิงกันวะ โอ้สลิงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหัวแวบแวบ ยิงกันไปโลกยิงกันไปยิงกันไปยิงกันไป ไม่ตายเฮ้ย2นัดนี้ถ้าเป็นบาเลตมันตายเลยนะเนี่ย มาเซมาเซเป็นจริงมาเซ มาเซ สัตว์โอ๊ยโอ๊ยเอี๊ยะโอ๊ยล็อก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 ตั้งหมดเลยครู ข้างหลังอย่ามานะเฮ้ย นี่มันมาชาร์จว่ะมันมาชาร์จว่ะ มาว่ะจังหวะนี้มาว่ะมาเอ้ย ไอ้เหี้ยมันค้างเลยวะเนี่ยอ้าว กูยิงกับที่ เฮ้ย โดนแบนอ่ะกูโดนแบนเลยเนี่ย โอ้โห999เลยลูก เฮ้ย โอ้โห เหมือนผมจะเน็ตหลุดครับตอนนี้หมุนติ้วติ้วเลย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
No.
หลุดเปล่าวะ เอาเป็นว่าจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ เน็ตหลุดมาหลุดอะไรตอนนี้วะ